สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้น้องโค้กยังมาบ่ถึงครับ พ่อก็สิจำบ่ได้ได้ลืม <laughs> บ่ได้บายแล้วเริ่มเป็นงงๆเลยพี่น้องเนี่ย <laughs>
พานั่งออกไปยังไงด้วย จอดที่ซีอาจารย์นักดนตรีเครื่องเป้าน่ะจอดรถไฟขวามือน่ะเออมันแคบไปน่ะ
เอา
ออกมานี่มันแคบไปเห็นบ่ช่องไฟน่ะ ตัวติดเสาไหม
รอน้องโค้กแม่ครับ สร้างไว้ไปถ่า <laughs> ครับ ก็อีกหนึ่งตัว ฝากเสียนะครับเสียสวยๆนะครับมีสีขาวสีขาวสีแดงครับสีออกดำขาว ครับ กับแก้วน้ำดื่มนะพี่น้องฝากไว้น้ำ เสือสวยๆครับจากของน้องโค้กนะพี่น้องเด้อ ผู้ที่อยากได้ต้องการก็ เอ่อโทรหาน้องโค้กก็ได้ครับสั่งจองเข้าไป เสียครับหรือที่ต้องการเสียสาวน้อย เสีย เอ็ม เค Studio ครับสองอย่างมีสองสองอย่างแหละมีหลากหลายครับมีหลากหลายของ ทีมงานของสาวน้อยของหัวหน้าอำนาจแล้วก็มีหลากหลายสีแล้วก็ของ เอ็ม เค Studio ก็มีหลายสีครับสามสีพี่น้องอยากได้สั่งจองเข้ามาในเพจของ ไอ้ มงคลสตูดิโอนี่แหละครับ ของทางไพ่นี่ก็ได้พี่น้อง สั่งจองเข้ามาเด้อพี่น้องเบอร์ศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสองห้า หกศูนย์สามครับเบอร์น้องโค้กเด้อพี่น้องเด้อ หักแพงครับทั่วโลก ตอนนี้กำลังเช็คระบบอยู่ครับเพราะว่าสร้างไพ่กับบริบายมาพอสมควร <laughs> ก็จำได้เยอะครับ จำได้แน่เยอะ ครับ พอเพียงต้นครับต่อไปก็สิบ่ถึงก็ว่างมือดอกก็สิอยู่เบื้องหลังครับสร้างไพ่ก็สิอยู่เบื้องหลังลูกเต้าให้ทีมงานรุ่นใหม่ขึ้นมาเฮ็ดงานครับ ผู้เฒ่าอาจสิหูล้าลงแล้วพี่น้องอาจสิสู่ปลาดุกน้อยบ่ได้เลย <laughs> ทีมงานก็เมื่อยก็เก่งครับวัยรุ่นบ่ว่าสิทีมใดครับเก่งหมดครับ ครับบ่แม่นว่าจะจะสิทีมของเฮานะครับเก่งหมดครับภาคอีสานเฮา ภาค ทั่วประเทศไทยพี่น้อง ภาคอีสานก็เก่งทุกภาคภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้ ครับภาคอีสานเฮา เก่งหมดครับ ทีมงานเฮ็ดซ่าวกูเมื่อทีมงานลูกๆเก่าๆเก่งรุ่นคนรุ่นใหม่โอ้สุดยอดยกนิ้วให้เลยครับยอมรับครับ ช่างไพก็ได้ลูก จากน้องโค้กไปอยู่ วงพ่อลุงเปียพ่อเออะไรก็ก็มาซอยพ่อเป็นบางงานก็ใส่ลูกวุฒิมาประจำหน้าที่อยู่นี่กับ กิติพงษ์มงคลสตูดิโอคือเก่า ช่างไพก็จะเป็นโค้ชเป็นโค้ชให้ดูแล ทีมงาน บ่ให้ของได้ซ่อม <laughs> อยู่เวียงหลังครับประเด็น แต่ก็มาคือเก่าเด้อพี่น้องมาคือเก่ามาถามข่าวทักทายกันคือเก่าครับ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ช่อง เอ็ม เค Studio ครับแล้วก็ช่อง ช่างไพระบบเสียงลำเพลิน Official พี่น้องสองช่อง ฝากพี่น้องติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้ำเนพี่น้องทักแทงเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาเบี้ยงต้นพี่น้องเบี้ยงต้นนี่สุดแล้วครับ เอาพ่อเบี้ยงต้นพี่น้องพ่อเบี้ยงต้น เหลือเบสเบสยังไม่มา โอ้โห เบสยังไม่นิ่งครับยังไม่นิ่ง รอสักครู่ ตูดตูดโอ้โหกีตาร์ใครเนาะกีตาร์อาจารย์ป๊อป กีตาร์ทีมงานดูหน่อยครับ เบส เบสก็มีปัญหาเบสก็มีปัญหา โอ้โห ไม่มีใครดูเลยกีตาร์อาจารย์ป๊อป หิวน้ำตัวละ ฮะ <laughs> เออ มาครับมื้อนี้ทีมงานเล่นอยู่ บางปูแม่นบ่น้องยาม
ครับผมครับ
บางปูนี่เขตหยังน้องน้องหวานน้องยามเขตอีหยังเขาเจ้าเอิ้น
เป็นหยังบางบางปู
เขต เขตหยังน้องตาม เขาเจ้าเอิ้นเขตหยังแถวเนี่ย
บางปูไม่ใช่สมุทรปราการแม่นบ่
สมุทรปราการ ครับ
โอ้มื้อนี้นะไผรอพิเศษมื้อนี้
<laughs>
รอได้มื้อนี้
เดี๋ยวแม่งดีดิ
รอรอ โดนนั่งมิกนะมิกนิ่งรอไหม
ฮะ <laughs> รอแบบไหนรอแบบซอปูน
รอให้ก็รออีหลีเนาะ
ครับ
รอฝ้าขาด
ฮะคิดฮอดคิดถึงพี่น้องฮักแพงครับ ทีมงานก็สิ พากันพัฒนาบ่ว่าสิเป็นตู้ลำโพงพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตู้ลำโพง มอนิเตอร์ของแบรนด์ของน้องโค้กแบรนด์ เอ็ม เค ครับที่จริงอ่ะช่างไพกับลูกกับพากันเฮ็ดมาแต่ใดตอนน้องโค้กบ่ทันได้เข้าสู่วงการครับ จนกว่าน้องโค้กเข้ามาสู่วงการเป็นเป็นซาวดนตรี เป็นซาวดนตรีเป็นนักดนตรีมาน้องโค้กเป็นนักดนตรีมาก่อนครับแต่ก่อนนี่เพิ่นเรียนอยู่มมขขอนแก่นน่ะก็เป็นมือกีตาร์ครับ น้องโค้กลูกชาย ครับถอนเขามาจาก ตะกี้เล่นดนตรีลำซิ่งทั่วไปแหละครับหลังหลังมากก็มาเฮ็ด ไปหาอาจารย์โยธินแหน่เรียนรู้กับอาจารย์โยธินมากแล้วก็ แล้วก็ด้วยมีของเจ้าของได้จับมาแต่เล็กแต่น้อยครับได้บ่ายมาแต่เล็กแต่น้อย ก็ถือว่า โอกาสดีของน้องโค้กครับ คือมีของเจ้าของได้ทดสอบทดลองครับก็ดี ครับก็ฝากติดตามน้องโค้กนำด้วยพี่น้องเด้อลูกชายช่างไพนี่แหละครับ น้องโค้กอ้าวไดมอนด์สวัสดีครับหลานชาย เฮ็ดหยังไดมอนด์ทำอะไรอ่ะ
อ้าว
<laughs> จะไปสลิงมากครับ
โอเคหลานชายลุงไพเอาแล้วเราไปล่ะ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคเลย
กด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 
เอ้ย
เอาซอยหลานซอยกันซอยกัน
ครับผม
ครับ โอเคครับใกล้สิเรียบร้อยมาแล้วครับใกล้สิก็ใกล้สิโอเคมากแล้วครับเหลือกีตาร์อาจารย์ป๊อปแต่มีปัญหาอยู่กลัวๆกระขาก <laughs> บ่มีผู้ประสาน ลูกพูดกับพันธมาครับ บ่ได้บายมาโดนเติมไปได้พี่น้องแต่ว่าก็สิโหดีคือเก่าอยู่ดอก <laughs> โอ้ยของอาจารย์ป๊อปน้องก็บ่มีใครตู้ให้เนาะนี่นะ นะ ปิดไปก่อน โอเคละกันนิ่งครับ ครับมีของลูกป๊อปครับ ต่อไปก็สิครับรถให้ลูก นั่งละพี่น้องช่างไพก็ได้เมื่อคืนนี้มาฮอดจอดนอนสองเทื่อน้องยามเนาะ
ครับผมครับ
<laughs> จังมาถึงตรงนี้
พักผ่อน
ครับ จอดนอนสองเทื่อพี่น้อง กับเอาปลอดภัยไปก่อนเลยครับช่างไพครับน้องยามกับบ่วิ่งเร็วบอกทีมงานนี่ครับเวลาขับรถให้ช่างไพนอนก็บ่ต้องเกินแปดสิบ ครับ แปดสิบช่างไพสิอยากโวยวายจังหน่อยว่านอนบ่ได้ <laughs> พี่น้องฮักแป้งสุขูสุคนครับ สุขูสุคน ตอนนี้กำลังสิเช็คระบบเช็ค sound พี่น้องแต่ละจุดก็มาครบแล้วครับเครื่องดนตรีมาครบแล้ว แต่บ่น่าจะมีปัญหาอีหยังหรอกครับก็น่าจะโอเค ครับตอนนี้น้องโค้กก็เดินทางยังมาบ่ถึงแล้วก็ น้องโค้กลูกวุฒิเนาะยังมาไม่ถึง
ครับผม
ครับ เอาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวน้องโค้กมาสร้างไพ่สิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงแหละก็ หรือจะฟังร้องมึงจักเศร้าจักเพลงกันเดี๋ยวเอาเอาเพลงหนึ่งเดี๋ยวเพลงหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีกำลังสิเทคมาพี่น้องเดี๋ยวสร้างไพ่กัน เดี๋ยวพี่น้อง
เอา เป็นได้ก็ว่านี่เขา
อะ อันนี้ก็
เป็นได้ก็ว่ามาเท่านี้
เอาลุงแขกกับไปติ้วตัวมือหา
จริงๆแม่นผมผมมาเสียเลย
ก็ว่าเป็นหยังดอกมันน่าก็ไอ้ก็ขึ้นรถทางด่วนมาเพราะว่าหนึ่งรถเราต้องมาทำงานก็เลยเอาว่าเป็นหยังดอกก็คือแบบสบายสบายเฮาก็ เพื่อรถเฮาสิไปเคลียร์แล้วมันก็จะได้เข้ามางานซ่าแต่ไอ้ก็ตัดสินใจเลยเพราะว่าไอ้บ่ได้อยู่เหตุการณ์นะบ่เป็นหยังดอก มันได้จ่ายเพิ่นไปแล้ว
เป็นอย่างที่ เพราะว่ารถเฮาสิตีวงเลี้ยวเนี่ยมันมาเสียบดากเฮาเนี่ย
<laughs>
กรณีนี่คือ มันผิดเด้
อ่าฮะ
เพราะว่าเฮาเฮาตั้งลำขวางก่อนเด้
อ่า
มันมาจ่อเฮาเด้ ผมคันแรกคุณต้องรอ
ยกล้อแล้ว
บ่นว่าจะสิมาชิงตำแหน่งเด้เขาเอิ้นว่าชิงตำแหน่งเด้
มันเหมือนกับว่าอะไรของเขามันของมัน
<laughs>
แม่นเฮารถยาวเด้
แย่แล้วเดียว
เออ
คุณจะมาชิงตำแหน่งเนี่ย
ครับ
เพื่อที่
เดี๋ยวพี่น้องลองซาวจังหน่อยลองเพลงอีกจักเพลงหนึ่งครับลอง
กินก้อนเฮาจังซี่แหม
แต่
เพลงหนึ่ง
แม่นบ่
มันก็สร้างมันมันก็ได้เห็นรถมันคือเขาละมันก็ไม่ได้เงินอย่างหรอก
<laughs> เอาไปหยังดอกเอาไปหยังน้องลาวเอาไปหยังฟาดเคราะห์ไป
มันก็ไปเห็นรถมันมา
ซ้ำมื้อนั้นแล้ว อยู่นี่อยู่บ้านวัดนี่ออกมาจากปั๊มเนาะสงกรานต์รถหลายๆเนาะ เฮาก็เบิ่งกันทางขวารถมันหลายว่าล่ะเฮาสิเบียดออกเพิ่นจะได้มาเสียบซ้ายเสียบซ้ายก็เฮ็ดหลายๆล่ะกันส้นหนาบอยู่เวิ้นมื้อนี้
เดี๋ยวรอฟัง สาวจากเพลงกับพี่น้องนักดนตรีอาจารย์นักดนตรีก็
แซงใต้กับบินแล้วไม่หว
อาจจะขึ้นมายังมาครบ
แซงใต้กับบินแล้ว
เอ้
ออกใต้แซงกับบินแล้ว
ย ดีเด้
ยังมาไม่รู้เลยนะ ฮะ ยังไม่รู้
โอ้โหได้ บ่นัดบ่นัด
เนี่ย ฮะ
ฮะ
ยังไม่แล้ว
เอาเลย
เดี๋ยวมีสมาพันธ์กับพวกกันนี้
ขึ้นทางด่วนอยู่หันว่าว่าตัดสินใจทุกอย่างมันก็สิซ่า มื้อนี้ก็สิเข้างานซ่าอีก ไอ้จอดนอนสองเที่ยวปุ่นเนาะ
ฮะ
จอดสองเที่ยว
จนเขาจมให้ผมมาคือจอดดูแถวว่าท่านบ่จอดดูเนี่ยผมอยากนอนน่ะ กันผมมาจอดเจ้าก็ตายอ่ะแต่ผมพาลงข้างทางอ่ะ
มันต้องมันต้องนอนมันต้องนอน
โทษผมอีกอ่ะ
ต้องเซไปก่อนต้องเซไปก่อน
จอดเฮาต้องจอดล่างหน้าล่างหยังนอนมาเฮาง่วงบ่ล่ะ
แมนแมนแมน
บ้านนี้แล่นบ่มาแล่นเฮาผู้เดียวบัดรถคันเดียวนำขบวนสามคันสี่คันบัดนี้ เขาบ่จักทางบัดนี้เฮาผู้เดียวบัดนี้
ถูกต้องถูกต้อง
เฮาก็ต้องแล่นเบิ่งกันนะฮะคันนั้นเป็นนี่เฮาก็สิจอดเบิ่งกันบ่ล่ะ
ง่วงก็จอดรถแหละดีที่สุด
บ่นว่าเฮาสิแล่นเอาแต่เจ้าของเนาะ
ค่าทีมงานจอด
การแล่นแต่เจ้าของบ่ยากแล้ว เขาก็เบิ่งเฮาเฮาก็เบิ่งเขาจังซี่แหมการแล่นรถไปมากัน
มาอาจารย์เจ้าเพลงเนี่ยอาจารย์มา เดี๋ยวรอสักครู่ครับอาจจะเพลงหนึ่งพี่น้อง บ่ติดลิขสิทธิ์นะครับเพลงเดียว ครับมื้อนี้มือกลองน้องบอยมานำบ่พี่เหนือ
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ น้องบอยมาครับมื้อนี้มาซอยกัน มาครับมื้อนี้ถือว่า มาอุดหนุนเสื้อ เอ็ม เค Studio ครับมีหลากหลายสีครับมีสีแดงสีขาวสีดำคาดขาวแล้วก็ เสื้อสาวน้อย เพชรบ้านแพงก็มีหลายสากหลากหลากสีกันครับของสาวน้อยก็มีหลากหลายสีก็ มักตัวใด เลือกได้ครับ เลือกได้เอาได้ก็ได้ครับ ว่าแต่พี่น้อง เอฟ ซี ต้องการสั่งมาในเพจของนี่แหละครับ ของช่อง เอ็ม เค Studio ครับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด สงสัยรออาจารย์นักดนตรีครับยังขึ้นมายังบ่ครบ ตอนนี้ก็มือกีตาร์มือเบส มาแล้วครับครบแล้ว กีตาร์เหลือคีย์บอร์ดของอาจารย์ทินครับ อย่างอื่นก็จะครบหมดแล้วล่ะครับ น้องยามคือเมื่อเบื้องหน้ามีก็เลยจ้ะมาทายทั้งนี้ก็เลยจ้ะน้องยามอ้าวลองนี่พี่ ถ้าพี่น้องอยากได้เบิ่งทั้ง โอ้ถ้าบ่อยากเบิ่งหน้าสร้างไฟเบิ่งมิกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราฟังซาวเบิ่งจักเพลงน้องน้องยามเนาะ
ครับ
สักเพลง ครับกดวิธีนำโอเคเลยซูมก็ได้ครับน้องยาม โอเคโอเค เอ่อโอเคพี่น้องเนี่ย ทีมงานที่เสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ กวินระยะห่างที่เก่าพี่น้องก็ให้ ทีมงานเอ่อ พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งแล้วก็เว้นระยะห่างห่างอันละมิดละมิดครับห่างกัน นั่งไก่กันห่างมิดมิดหาสิบนี่นะครับต่อต่อเก้าอี้ มีก็ยังใส่ตัวเก่าครับ ยังตัวตัวเดิมครับแต่ว่ารู้สึกว่าน้องโค้กอาจจะเอาตัวใหม่มาลงให้อยู่บ่ครับก็น่าจะอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งลูกคำตอบของน้องโค้กมาอีกเทื่อนึง เอาซ้ำไม่เสียไว้ซ้ำนี่นะครับอาจารย์ก็สิบ่ได้ร้องไงพี่น้องก็ หักแพงพี่น้อง สุขุสุคนเด้อพี่น้องขอบพระคุณหลายๆ เอาน้องยาม
สวัสดีครับ
เอารอสักครู่ครับเดี๋ยวสิได้ชมตู้สวยๆตู้รอๆ
ครับผม แมนครับ
ตู้งามๆใบเล็กๆงานละเอียดละอ่อนตู้ลำโพง
ครับ
เอ็ม เค Studio
ครับผม
ครับรออีกบ่นานเนาะน้องยามเนาะอีกไม่นาน
ครับบ่นานครับผม
ครับเดี๋ยวสิได้เบิ่งฝีมือน้องยามทำตู้ยุคแรกจนเท่าข้อมือนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่พี่น้องได้เบิ่ง
ครับ
เมื่อกี้นี่ก็เฮ็ดไปแน่แล้วตู้มอนิเตอร์ครับ
ครับผม แมนครับ
ตอนนี้ลงมางานกรุงเทพมาซอยกันซะก่อน
ครับผมครับ
ครับต่อไปกลับไปนี่ก็สิผลิตไว้เยอะๆไว้เยอะๆพี่น้องก็มาเบิ่งมาเอาหลากหลายเนาะน้องยามเนาะ
ครับ แมนครับ มีทุกรุ่นครับ รุ่น
มีทุกรุ่น
จากชุดน้อยๆหาชุดใหญ่
หรือสิ หรือสิมากอบบอกเฮ้ยครับ
อ๋อครับผมโอเคครับ
<laughs> ว่ากอบหรอกนะ โอเคน้องยามเอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเราฟังซาวจังหน่อยคร
ครับผมครับสวัสดีครับผม ครัับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ